เอาแล้วก็ต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านกันเลยนะครับ ตอนนี้คุณอยู่กับผม NUTNGa นะครับแล้ววันนี้เราอยู่ในเกม Anime Last Stand นั่นเองนะครับ วันนี้ครับสืบเนื่องจากคลิปที่แล้วเลยก็คือเป็นคลิปสอนลงแบบ ง่ายๆนะครับสำหรับตัวที่ใครก็มีได้นะ แต่รู้สึกว่าคลิปมันจะยาวไปนิดนึงใช่ไหมหลายๆคนอาจจะขี้เกียจและก็เบื่อที่จะดู งั้นวันนี้ผมมีอีกวิธีหนึ่งมานำเสนอในการลงโหมดบาโบนนะครับอ่าบอกเลยว่าคลิปนี้ใช้ตัวละครแค่ สาม ตัวเท่านั้น ไม่ซับซ้อนวางง่ายๆ skip ได้จบภายใน ห้าหก นาทีเท่านั้นเอง อ่าอยากรู้แล้วใช่ไหมว่าเป็นตัวอะไรทางนั้นไปรับชมกันเลยครับผม let's go คุณ กำลังประสบปัญหา Robux ไม่พอใช่หรือไม่ ถ้าใช่ ผมขอเสนอ กระบัก ร้านใหม่ เติมถูก เติมไว ปลอดภัย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ มีระบบกด game pass map ต่างๆ เช่น Blox Fruits King Legacy Anime Adventure All Star และยังมีระบบรับเติมแบบ ไอ ดี Pass แถมอนาคตก็ยังจะมีแบบกรุ๊ปเข้ามาอีก rate โคตรจะดีเลยนะ เออ นอกจากนี้ยังมีเกมอย่างเช่น อาร์ โอ วี Free Fire พับ จี Mobile Arena Breakout ไปตำกันได้แล้ววันนี้ที่คราวบัก โอเคตอนนี้เราเข้ามาในด่านเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ตรงนี้ผมจะใช้ตัวละครทั้งหมดแค่ สาม ตัวเท่านั้น ผ่านชิวๆแบบสบายๆเลย นะครับ อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะ wave แรกครับ ผมจะวางเป็นตัวยามินะครับ สามารถเอาตัวชิดกำแพงตรงนี้ได้เลยนะครับ วางได้เลยนะทำตามผมเลยนะครับ เราจะห้อยข้างหน้าไว้ สอง ตัวนะครับ เพื่อ เอา damage ตอนต้นแล้วก็เอาตังค์ช่วงแรกเท่านั้นเองนะครับ ไม่ต้องอัพใดๆทั้งสิ้นนะฮะตรงนี้ผมจะใช้ยามิแค่ สอง ตัวเท่านั้น โอเค แต่ตรงนี้ผมรอตังค์แป๊บหนึ่ง ครบ หกร้อย ปุ๊บวางได้เลยนะครับ อ่ะโอเค หลุดไปช่างมันนะครับ ไม่ต้องซีเรียส หลังจากนั้นครับ ให้เราทำการเก็บเงินนะครับ ให้ถึง หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบ เพื่อวางสุคุนะตัวที่สองนะครับ อ่า เดี๋ยวรอเลย สุคุนะนะครับ ผมจะวางตรงนี้นะครับ อยากจะให้วางตรงตรง ตรงที่เดียวกับผมเลยนะครับ วางตรงนี้เลยนะ จะดีมากๆนะครับ เดี๋ยวรอตังค์แป๊บหนึ่งนะฮะ โอเค เดินมาแล้วหลุดช่างมันนะครับ ไม่ต้องรีบไม่ต้องร้อนนะครับ รอบนี้เราจะลงแบบชิลๆสบายๆเลย นะครับ easy ฮะ อ่ะโอเค ลงได้แล้วลงเลย นะครับ เดี๋ยวซูนะจะเก็บงานเองนะ เพราะวงตีของเขานะครับ หลัง อี โว แล้วกว้างมากนะครับ แต่แต่แต่ เราจะยังไม่อัพทิ้งเอาไว้แบบนี้ก่อนนะครับ ให้ไปทำการลงโกโจนะครับ ตรงนี้นะ ตรงนี้เลย สังเกตดีๆผมจะลงตรงกลางเท่านั้นนะครับผมจะลงโกโจตรงกลางนะครับสองตัวลงทั้งหมดสองตัวนะครับ ชิดๆกันเลยนะ อ่าไม่รู้กลางของใครเป็นยังไงแต่กลางผมเป็นแบบนี้นะครับก็อยากจะให้ลงกันได้หน้าตาประมาณนี้แล้วกันนะครับหลังจากนั้นให้เราทำการเก็บตังค์อัพโกโจนะครับ ตัวละหนึ่งขั้นนะครับแค่นั้นเลย นะตรงนี้ เดี๋ยวมันจะต้องวนมาหาโกโจอีกทีหนึ่งแล้วให้โกโจเก็บงานให้เรียบร้อย นะครับ โอเค ขาดอีกประมาณพันหนึ่ง จะได้ละ คือมันชิลมากจริงๆนะผมก็ไม่รู้จะพูดอะไรคือคลิปนี้มันชิลเลยคลิปที่แล้วพูดเยอะแล้วนะคลิปนี้ใครที่มีตัวก็ทำตามผมได้เลยนะครับส่วนใครที่ไม่มีตัวตามเซตนี้ก็ให้ทำตามคลิปแรกละกันนะครับอ่ะ จะได้หน้าตาแบบนี้ นะครับหลังจากคุณอัพโกโจไปแล้ว ตัวละหนึ่งขั้นพอเลยนะครับ นะหลังจากนั้นให้เรามาโฟกัสสุคุนะหลังจากนั้นเก็บตังค์อัพสุคุนะตัวเดียวเดียวเดียวเลย ไม่ต้องทำอะไรแล้วครับเนี่ยเราคุยกันแป๊บเดียว wave เก้าแล้วแล้วเดี๋ยวมันก็จะจบแล้วนะครับเพราะว่ามันง่ายซะเหลือเกินนะ เออเล่นตามนี้เซตนี้คือแบบ easy ไปเลยครับเผลอๆ เอ เอฟ เค ได้ด้วยนะพับจอไปดู YouTube พับจอไปทำนั่นทำนี่แล้วก็แวบกลับมาอัพสุคุนะเป็นระยะระยะก็ได้แล้วเนี่ยจริงๆผมไม่รู้จะทำอะไรแล้ว <laughs> คือมันจบแล้วครับแค่วางแค่มาถึงขั้นตอนนี้คุณก็อัพสุคุนะไปเรื่อยๆนะครับ เนี่ยตามตังที่เด้งขึ้นมาแค่นั้นเอง นะจบแล้วครับคลิปนี้จริงๆจบแล้วก็ชิลแล้วอะไม่มีอะไรแล้วอ่ะเดี๋ยวไปรอดู wave บอสเลยแล้วกันนะครับอ่ะโอเคบอสออกมาแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาดูเลือดบอสกันนะ บอสจะเลือดอยู่ที่ประมาณ หกแสนแปดหมื่นหกพัน นะครับ อ่ะพอเข้าวงนะเดี๋ยวคุณดูเลือดบอสลดนะครับ เห็นไหมเห็นป่ะติดเลือดไหลลดเรื่อยๆรัวๆนะครับแรงมากครับผมสุคุนะ อีโว นะใครไม่มีก็ ไปหามาใช้กันนะครับจำเป็นจริงๆนะเออแค่นี้เลยนะครับคลิปนี้ ไม่มีอะไรจะพูดแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้ก็จะประมาณนี้เลยนะครับใครที่ชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกด Like กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจช่องNUTNGaด้วยนะครับคลิปนี้ผมขอเลยแล้วกันนะครับไอเดียการลง raid นี้เป็นของน้องบีมนะครับ challenge นี้เป็นของน้องบีมนะน้องบีมคิดมาให้ผมเนาะผมอยากจะขอให้น้องบีมสักสามสิบไลค์พอไม่เยอะเลยนะครับคนละไม้คนละมือเนาะอ่ะโอเค ผมไม่รบกวนเวลาทุกคนแล้วนะครับขอตัวลาไปก่อน สำหรับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบายเห็นไหมดูดิ ชิล เอ เอฟ เค ได้เลยฮะ จริงๆ ใครใช้แล้ว เอ เอฟ เค ได้เม้นต์มาด้วยนะ อ่า ได้ฉาดด้วย easy